สบายดีพี่น้องมาสุขูสู่คนสบายดีป้าลุงผู้นางใบบุญ น้องนิด มึงหน้าเพื่อนเพื่อน ฮะ อันนี้อาโชคอาโชคโชคตื่นมาตอนเช้าเช้า ตอนเช้าเด้อพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัย ไอ ไอวัด แตกอยู่โคบโคบอยู่ เก็บเอาแม่โตกระตุนฮะล่ะ โตกระตุนเครื่องลิ้นจุเพิ่นกะย่าอยู่เดยืนเลยแต่โศกตั้งไข่เด้อพี่น้อง อ่า อันนี้ ยังบ่ย่างยืนละตั้งไข่ละอะโชคโชคน้องนิดคนน่ารัก ขี้มูกกะย่อยน้องนิดกะ อืมถูตลอดพี่น้องเอ้ย อืม แบ้ง แบ้งกระแทหัวบวชน้ำมัน พ่อน้ำอัน พ่ออเล็ก ร้านซ้ายเพิ่นแม่จีดว่าว่าเพิ่นบ่สบายอันโซปงส่งสการเมื่อวานนี่พี่น้อง แม่จีดบ่ได้ไปอยู่เฮือนเพราะว่าแม่จีดกับพญาติไปกลัวอันนั้นหั่นบ่ได้ ไปกลัว โลเฮือนผีเฮือนคนตายบ่ได้พี่น้อง มันปวดมันเป็นประดงมันพิษแล้วบ่ได้ไปมีแต่พ่อแอไปคนเดียว อ่าอ่า
เห็น
เพิ่นส่องเพียงสีโบสีเบอยู่พอ ส่องเบิ่งหยังล่ะ
ชอบมึงนะ
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอีกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสฮะฮะ โม่โม่บ่ดอกงัว งัวก็กินหญ้าเล็มหญ้าเล็มหญ้าอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็น้องนี่ ไอโชคก็นั่งเล่นคนเดียวแม่เพิ่นก็ไข่มุกลงไปเกาะตอง เกาะใบตองขายเด้อพี่น้องเด้อ จะไปเกาะอยู่เจเด้อคือเงียบแท้ ฮะ ฮะ อยู่น้ำนอง อืม อืม น้องนิดตีนบ่ถึงขึ้นไปนั่งได้อยู่หักตีนบ่ถึง อ้ายไปนั่งอ้ายไปตีนถึงบัดนี้ ลิ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันคานในมื้อนี้เลยเอาหว่านลงไปปลูกก่อน อันนี้คือหว่านนะพี่น้องไปปลูกหมดเลย ให้พี่น้อง หว่านแม่จีดออกดอกออกหากก็สิลงไปปลูกก่อนมื้อนี้วันคาน หว่านดีเจ็บแขวเด้อพี่น้องเอ้ย เขาจะเอามาให้เขาให้เอามาปลูก สิปลูกเมี่ยน ว่าน
เอาให้พ่อเฒ่ากินพ่อเฒ่าเจ็บแข้ว
ปลูก ดีเจ็บแขวแขวแมงว่ะ อาแม่จี้ก็ใส่เบิ่งแล้วได้ละใส่ก็ แบบใส่แล้วมันก็หล่อนออกหั้นนะพี่น้องมันออกคุออก มันแตกออกคุออกเทื่อเนกเทื่อหน่อยไปสินะ ครับขึ้นกับผู้ถือคันถือกะ ดีพี่น้องผู้บ่ถือก็ว่าเจ็บหั่นแหละว่าบ่เศร้าแต่ว่าแม่จี้ท่าน
ได้โชว์ของเด้
ถือกับหวานนั่นนี่ค่ะ
ยืนได้เลยได้
โชคยืนได้แล้วโชคมันจะขี่ม้าอ่ะน้องขึ้นนั่งน้ำได้ไหม
นั่งมา นั่งมา
น้องขึ้นนั่งน้ำ อืมเออ โอ้ย เท้า อ่ะ น้องขี่เลย น้องขี่กวางตัวอีหยังอันนี้ตัวอีหยังอันนี้ อ่า ตัว ตัวหยัง อืม อ่ามันอยากโยมได้ค่ะมันเห็นงึกงึกงึกนะมันอยากโยมได้ค่ะ อ่าโยมบ่ได้ <laughs> เอออยากโยมยึกยึกยึกอยากโยมแล้วค่ะอ่าอาโชคอาแบง ไปเบิ่งแม่เพิ่นกับอันไข่มุกเกาะตองเนาะ ไปเบิ่งไข่มุกกับแม่ กันอันน้าสาวเพิ่นเกาะตอง แม่นางนิดแม่หนุ่ม พี่น้อง หนทางกับฝนตกกับเปื้อนว่าสิ เปื้อนเปื้อน เอา
สบายดีป้า
พ่อเม็ด เกาะตองขายเลยพี่น้องเออมาคอยสิเกาะมา สบายดีพี่น้องเมื่อกี้สิเกาะเอาอะไรเอามีดเก็บมาแหละซอยซอยซอยรถมาทางไว้คุณมาเกาะคุณมาซอยคุณแล้วไว้ คุณเจ้าชิโชอยู่นั่นเดียวโอ้ยไม่ยาวคน
เลือกเอาแล้วว่าอันนี้นะ
กล้วยเด็กกล้วยบ่มี กล้วยบ่มีปี
มาเมื่อและเห็นคน
นี่จะต้องฮะ
คนจะถ่ายเบิ่งถ่ายมาแล้ว ก็ขายแล้วว่านี่ค่ะ
คนมาสวยได้ป้าเอ้ยมันบ่มีปีในกล้วยนี่ได้
เด็กกล้วยบ่มีปี
มันเป็นหมากเราได้
กล้วยอีหยังบ่มีปี พี่แม่เขาขาดถึงบงขาด มึง
วงคันวะ เพิ่งไม่เท่า เข้าในเหรอ โอ้ จีก็ต่อ ก็ต่อกล้วย
เนี่ยจะมันอันนั้น
บ่เป็น เบิ่งหน้าแขนจ้า กล้วยบ่มีปี ก็ออกจะเบิดรถ
เอาซ้อนกันขึ้นซะก่อน
จักอีหยังดาดเข้ามาเจ็บบง
บงหานแหละ
ตรง
บงหาน
บงหานละดาดนั่น
ดาด
จนแดง
ของเจ็บไปสูดนั้นเมื่อกี้เนี่ย
หาแม่เฒ่ามีคันจุบๆแล้ว
เนี่ย
ก็กล้วยบ่มีอ่ะนะ กล้วยบ่มีปี เมี่ยนค่ะ เออเก็บเก็บขึ้นมัน
เหยียบ
เหยียบมันไหมเออเก็บสั้นเนี่ยมันนั่นล่ะ ได้เท่าไดล่ะ ได้จักก้านแหละครบแล้วบ่ เหลือบ่ เหลือก็ให้เขาเลยเลยล่ะ จีบ อ่ะมันเหลือแล้วก็พอแล้ว เออเติมให้ล่าเลยเลยแหละ กระเทิดเกาะลงมาแล้วกันนะ ซอยไม่ต้อง ขายพี่น้องเอ้ยก้านละพันกีบ หกก้านต่อห้าพัน สิบสองก้านต่อยี่สิบบาทเป็นเงินบาทฮะ สิบสองก้านสามบาทเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเงินกีบ <laughs> เป็นเงินกีบกับสิบสอง สิบสองก้านต่อสิบพัน ยี่สิบบาท พับพับก็ก็แล้วก็พับงามให้เขา เอาใส่ถุง ขายขายตอง <laughs> พอได้ขายอยู่แม่จีได้เงินหลายเดี๋ยวได้น้ำตองกล้วยนี่ก็ขายเทื่อละซาเทื่อละสามสิบเทื่อละห้าสิบก็มีเทื่อละสิบก็มีพี่น้องเอ้ยเอาแต่ ความต้องการ ของลูกค้าลูกค้าต้องการซาวยี่สิบก็ได้อันนั้น ได้อัน ก็ให้เขายี่สิบ กล้วย ก็กล้วย กล้วยบ่มีปี นี่เห็นบอกกล้วยบ่มีปีนี่ เป็นหมากไปสี่สุดเลยบ่มีปีต่ออีก อันนี้ยังมีปีเบิ่งแน่เครือนี่กล้วยสุกเขียวอ่ะ นี่ เอามาปลูกอยู่นี่อยู่หลังห้องน้ำตัวนั้น อันซุ้มหนึ่ง กำลังออกแล้วหน่อนี่ หน่อนี่ก็ได้หน่อหนึ่งออกมาแล้ว กล้วยสุกเขียวกำลังสิใหญ่เฮ้ดิปีคือได้ไปปรุงยอดเตรียมสิเป็นหมากแล้วเตรียมสิเป็นหมากเห็นบ่พี่น้องเกเดนะเตรียมสิเป็นหมากแล้วบ่มีปีเด้อ เป็นหมากเลยถอดออกแล้วเป็นหมากเลยเห็นดิ จูมตัวนี้ก็จุบุ้ยตัวนี้ก็แมนนี่กำลังถอด หัดแม่นกล้วย บางอันก็ถอดปีพี่น้องเออ อันนี้มันบ่ได้ถอดปีมันแบบมันเป็นหมากเลย พี่น้องฮู้บ่ความหมายของแม่จีเห็นบ่บางอันนี้คือกล้วยตานี นี่หมากเพิ่นนี่มีน้อยๆนี่ปกติก็กล้วยมันก็มีหมากไปสิแหล้วมันก็มีปีชุดไปสิเนาะพี่น้อง แต่กล้วยโตกินี่บ่มีแบบนี้นะ ออกมาเป็นหมากเลยแล้วก็บ่มีสุดเลยบ่มีปีแบบนี้ อันนี้หักออกซะ นี่อันนี้ก็กล้วยตานี กล้วยน้ำว้ากันต้องมีปี เป็นสุมอยู่พี่เนาะ ก็ทำไมกินซุ่งไม่จีนเอามาปลูกมาดิ เป็นหน่อเป็นกอแล้วเริ่มฮะสิได้กินอยู่ดอก น้ำกระท่วมหากระลงเด้ลดลงคนนี้ โอ้อยู่นี่น้ำขังเนาะ น้ำขัง ฮะนี่พี่น้อง แม่จีดว่าเห็นบ่ ออกบ้านแล้วก็คันเป็นหมากแล้วก็เป็นหมากเลยแล้วก็สุดเลยบ่มียอดปีต่อ อันนี้ซุ้มกล้วยตานีอันนี้จักกล้วยยังบ่ฮู้ เป็นหมากเลยเป็นหมากเลย ทางพี่กะผับตองนี่ นี่เด้ออยู่พี่กะสามก้านสองก้านเอามาไปซอยซะเด้อ
คือดอกไม้เลยคือ
อืมคือดอกไม้เลยปี
ว่ ว่
ท่วมเนี่ยนะบ่เหี้ย อันนี้กบมักนาวบ่หรือกบมักเกี้ยงก็กกอีหยังพ่อแอปลูกเมียนเนี่ย
โกมักนาว
นาวบ่ ดมเบิ่งแล้วบ่ใบมัน
โอ้มันได้คือโกมักนาว
ฮะ หกหกสุมกล้วย
โกมักเกี้ยงก็มีเลย
ข้างมักบวบมักน้ำเพิ่น
เห็นบ่ได้ปลูกโกมักเกี้ยงยันโกมักเกี้ยง
เออพับเอาแล้วก็พับพับพับไปนั่นน่ะซองใส่กระเป๋าให้เขา
ใส่เป่า มันใส่กระเป๋า
นับอยู่บ่แล้ว
การบ่ได้นับเลยนะ
อ่ะบ่นับสิฮู้จักว่าสามสิบก้านฮอดบ่เลย
โอ้ยหายหลายแล้วบ่หลายอยู่ บ่หลายเนาะขนาดสาวก็ยังน้อยกว่านี้อีก
อ่ะ นี่พี่น้อง ก็
เรามาแล้วสมัยเรามาเอาดูตอนนั้นครับเราขายเครื่องขายของเราขาย
กล้วยสุดปี เออ
หมูอ่ะขายเครื่อง
บัดเกาะเธอนาก็ไปเกาะสวนตัวนั้น สวนตัวนี้มัน จากหมดแล้วมัน เพราะมัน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 ซ่อนต้นหนึ่งมีแต่สามก้านหนึ่งสองก้านนะ ไข่มุกกะ จัดใบตองเลยพี่น้องมันนั่น เฮ็ดคัก แล้วก็พับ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  พร้อมตองขายไอพี่น้องคลิปนี้มาฮอนนี่ลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย